ตามที่เราได้รายงานข่าวไปว่าวันนี้มีการส่งตัวนายแดริล ยัง ผู้ต้องหาในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D ไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดา โดยมีแฟนสาวซาร่า คาซิงกินีมาร่วมรับตัวและให้กำลังใจสามี โดยซาร่าเดินทางมาที่กองสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ในเวลาประมาณ 9:40 น.เดินเข้าทางประตูหลังชั้นใต้ดินของอาคาร ต่อมาในเวลา 10:30 น.เจ้าหน้าที่ก็พาตัวนายแดริล ยัง เดินออกจากตึกเพื่อไปฝากขังที่ศาลรัชดาภิเษกโดยแดริล ยังสวมเสื้อสีเทาด้านนอก ทับเสื้อสีขาวด้านใน สวมหมวกสีดำ ขออภัยค่ะ สวมหมวกสีขาวแล้วก็สวมแว่นดำนะคะ ซึ่งก็เป็นชุดเดียวกันกับวันที่เจ้าตัวถูกนำมาที่ DSI เพื่อสอบปากคำโดยในวันนี้ขณะที่เจ้าหน้าที่นำตัวแดริลมาขึ้นรถตู้ เจ้าตัวมีสีหน้าเรียบเฉยไม่ตอบคำถามใดๆกับสื่อ ก่อนที่ซาร่าจะเดินตามหลังมา วันนี้เธอสวมเสื้อและเสื้อคลุมสีขาวดำกระโปรงสีดำเรียบร้อย เดินขึ้นรถตู้คันเดียวกับสามี โดยซาร่านั่งที่เก้าอี้ด้านหน้าสามี พร้อมกับมีเจ้าหน้าที่ DSI ประกบทั้งซ้ายและขวา จากนั้นเวลาประมาณ 11:30 น.ซาร่ากับนายแดริล ยัง ก็เดินทางมาถึงศาลอาญารัชดาภิเษกซึ่งทีมข่าวของเราก็ได้เดินทางตามไปปักหลักเพื่อรอเก็บภาพและสัมภาษณ์ โดยซาร่าและทนายได้ไปส่งตัวแดริล ยังกับทางเจ้าหน้าที่ศาลก่อน ที่จะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
เอาจริงๆก็มันก็ต้องเครียดอะค่ะกับสถานการณ์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรเนี้ยค่ะเราก็พยายามให้กำลังใจเขาอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เขามีท่าทีเครียดอะไรขนาดไหนบ้าง
ก่อนหน้านี้ก็มามีเครียดนะคะเพราะว่าในส่วนตัวเขาเองก็คอยสื่อสารกับเราเสมอว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรเงี้ยค่ะแบบเรามาอยู่จุดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เครียดแหละมีร้องไห้บ้างเงี้ยค่ะ
คือเขายืนยันกับเราเลยว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแน่
ค่ะก็เป็นสิ่งที่เขาก็พูดกับเรามาตั้งแต่แรกที่เขาอยากจะ ขอโอกาสขอเวลาได้พิสูจน์ตัวเองไปตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนของคุณซาร่าเองอะคะเมื่อวานเห็นว่ามีการให้ปากคำในส่วนนี้เราปฏิเสธไปหรือเปล่าคะ
เมื่อวานเป็นการเข้าเยี่ยมค่ะไม่
อ๋อเป็นการเข้าเยี่ยม
ได้เป็นการให้ปากคำอะไรนั่นนะคะ
ค่ะ ทาง DSI มีการ สอบถามไหมคะเรื่องว่าให้แบบเหมือนช่วยพาหลบหนีหรือเปล่าหรือว่าอะไรในเรื่องเนี้ยค่ะ
ก็มีการพูดคุยเล็กน้อยค่ะแต่ว่าเบื้องต้นเราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะคะเราไม่ ได้มีคดีอะไร
ๆซาร่าเองยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Forex ทั้งนั้นใช่ไหมคะ
ไม่ทราบอะไรเรื่องนี้เลยเอาจริงๆเพิ่งมารู้จัก Forex ตอนข่าวของคุณพิงกี้เลยเพิ่งมาแบบอ่านข่าวดูว่าอ๋ออันนี้คือ
ค่ะ
Forex Forex คืออะไรก็ยังไม่ได้เข้าใจถึงขั้นนั้น เพราะฉะนั้นไอ้ที่ซาร่าเคยสัมภาษณ์เมื่อประมาณหลายเดือนที่แล้วว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ก็คือ
ยืนยันไว้เลย
ไม่มีเลยค่ะ
อืม
มีคนตั้งข้อสงสัยอะค่ะว่าคุณซาร่าได้ไปโพสต์หาคนที่รู้จักว่ามีคนที่ทำงานที่การบินไทยอันนี้เป็นการช่วยเหลือคุณแดริล ยังหรือเปล่าเราจะ
อ๋อ เดี๋ยววันนี้น่าจะมีชี้แจงลง
ชี้แจงยังไง
Facebook อยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่านี้เป็นอะไรที่รู้สึกว่าข่าวมันค่อนข้าง fake news มันเลอะเทอะไปไกลแล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวประมาณเย็นๆค่ำๆอาจจะมีการชี้แจงอันนี้ลง Facebook เล็กน้อยค่ะ
ก่อนที่จะมีการชี้แจงเรื่องต่างๆผ่าน Facebook นะคะซาร่าและทนายได้มีการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวนายแดริล ยังชั่วคราว โดยเสนอหลักทรัพย์เป็นเงินสด 500,000 บาท พร้อมขอติดกำไลข้อเท้า EM เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ แต่ทางด้านศาลอาญาพิจารณาแล้วมีคำสั่งว่าพฤติการเสียหายหลายคดีมีมูลค่ากว่าพันล้านบาท ผู้ต้องหาถูกหมายจับมีการหลบหนีและเป็นชาวต่างชาติ ประกอบกับพยานหลักฐานชั้นสอบสวน พบมีเงินเข้าในบัญชีผิดปกติและพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกัน จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ซึ่งขั้นตอนต่อจากนี้จะมีการเตรียมส่งตัวผู้ต้องหาฝากขังต่อที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ